การประชุม World Economic Forum ประจำปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เป็นการประชุมเวทีเศรษฐกิจโลกที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ได้จัดอันดับคุณภาพการศึกษาของแต่ละประเทศในกลุ่มอาเซียน และปรากฏว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ แปด มีคะแนนต่ำที่สุดในกลุ่มอาเซียน ผลการวิเคราะห์คะแนนการจัดการศึกษาของแต่ละประเทศที่นำเอาคะแนนการสอบการประเมินผลนักเรียนนานาชาติมาร่วมด้วย ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเด็กไทยคิดไม่เป็น ประเด็นสำคัญที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างจริงจัง คือการปฏิรูปวิธีการเรียนการสอน และการปฏิรูปครู ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของระบบการศึกษา Mathnasium สถาบันคณิตศาสตร์จากอเมริกา เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษากับเด็กไทย เพื่อเป็นการฝึกให้เด็กไทยคิดเป็น และมีความสุขกับการเรียนคณิตศาสตร์ ด้วยบรรยากาศที่สนุกสนานและเป็นกันเอง
เหตุผลที่พาน้องๆมาเรียนที่ Mathnasium นะคะ เพราะว่าที่ Mathnasium นะคะมีการเรียนการสอนที่เป็นแบบแนวใหม่ ไม่ได้อยู่ที่การท่องจำหรือการที่ทำโจทย์ยากๆ นอกจากนี้นะคะก็ก่อนที่น้องจะได้เรียนเนี่ยก็จะมีการวัดระดับทำให้เรารู้ว่าลูกเราอยู่ในระดับไหน แล้วก็มีการเรียนการสอนที่ตรงกับระดับที่น้องเรียนอยู่ พอเรียนเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูก็จะมาคุยกับคุณแม่ว่าวันนี้น้องทำโจทย์อะไรบ้าง มีปัญหาอะไรทำให้คุณแม่ได้รู้ว่าน้องเนี่ยมีการพัฒนาการอยู่ในระดับไหนแล้วค่ะ
ค่ะก็ที่ Mathnasium นะคะแตกต่างกับที่อื่นตรงที่ว่าหลักสูตรที่นี่นะคะจะมาจากประเทศอเมริกา แล้วก็นำมาปรับปรุงหลักสูตรบางส่วนให้สอดคล้องกับคณิตศาสตร์ของประเทศไทย นอกจากนี้เนี่ยพี่ที่สอนให้ความเป็นกันเองแล้วก็ใจดีมาก คือเราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าลูกเนี่ยอ่อนตรงไหนอยากให้ช่วยเสริมตรงไหน แล้วก็บรรยากาศเนี่ยทำให้เราไม่รู้สึกว่าการพาลูกมาติวอย่างเคร่งเครียด หรือว่ามาเรียนอะไรที่เป็นวิชาการจนเกินไป แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีดาว คือหลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จ ก็จะได้ดาวตามจำนวนหน้า หลังจากนั้นก็จะสะสมแต้มให้มาแลกของเล่นได้ ลูกก็จะชอบมากค่ะ
น้องเรียนดีขึ้นนะคะ คือตอนแรกเนี่ยที่เริ่มพามาเรียนที่นี่เนี่ยคือตอนแรกน้องเรียนผลการเรียนเลขเนี่ยเขาไม่ค่อยดี อาจจะเพราะว่าครูที่นี่ให้ความเป็นกันเองกับเด็กนะคะ ครูไม่ได้แบบ strict มากเกินไป เด็กก็ happy ที่จะมาเรียน จากเดิมเนี่ยที่เขาแบบไม่มั่นใจเลยในการทำว่าเขาจะทำได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยเขามั่นใจแล้วเขาก็ช่วยเสริมเรื่องความมั่นใจเขาเวลาเขาทำนะคะ ตอนนี้คืออย่างเวลาช่วงหลังเนี่ยที่เขาไปโรงเรียนเขาเวลาเขาทำได้มากกว่าเพื่อนเนี่ยเขาจะรู้สึกภูมิใจมาก คือตอนนี้คือกลายว่าเขาชอบเลขไปเลย
จะเห็นได้ว่าจากที่ก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยเขาค่อนข้างมีความตื่นกลัวในเรื่องของเลขนะครับแล้วก็วิธีการเรียนคำนวณอะไรต่างๆแต่พอหลังจากที่เขาได้มาเทคหลักสูตรที่ Mathnasium รู้สึกว่าเขารู้สึก relax ขึ้นคือเขาไม่ค่อยกลัวนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเองเนี่ยเขามีการพูดคุยแล้วก็กล้าที่จะเรียนมากขึ้นและบวกกับเพื่อนที่เรียนที่นี่เองเนี่ยก็เป็นกันเองทำให้รู้สึกว่ามีพัฒนาการที่ยังเห็นได้ชัดคือเขาชอบที่จะเรียนคณิตศาสตร์มากขึ้นครับ
สนุกค่ะ เข้าใจเลขดีขึ้นเวลาทำอะค่ะ ก็ทำเลขดีขึ้นเวลาที่อยู่ที่โรงเรียนนะคะ Mathnasium ทำให้หนู มีความสุขกับคณิตศาสตร์มากขึ้น ถ้าเป็นไปได้หนูอยากมาเรียนเลขที่นี่ทุกวันเลยค่ะ ชอบค่ะ มันสนุก เรียนที่ Mathnasium แล้วสนุกมากค่ะ
สำหรับโดยส่วนตัวพี่เอแล้วนะคะ การที่ได้ทำงานที่ Mathnasium การที่เป็นครูนะคะ พี่เอรู้สึกว่าเราประทับใจทุกๆ ครั้งที่เด็กๆเดินเข้ามาแล้วมีสีหน้าท่าทางยิ้มแย้ม อยากเรียนเลขมากขึ้น ชอบเลขมากขึ้น มีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับตัวเลขมากขึ้น แต่ที่ประทับใจมากๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของมีเด็กคนนึงค่ะ อยู่ป สี่ เดินเข้ามาบอกว่าเทอมนี้หนูได้เกรดสี่ค่ะ ทั้งๆที่ไม่เคยได้เกรดสี่มาก่อนเลย พี่เอเลยหวังว่าอยากให้เด็กๆทุกคนมีทัศนคติที่ดี และ Mathnasium สามารถช่วยคุณได้ค่ะ
ที่ Mathnasium สิ่งที่เราเน้นก็คือว่าเราพยายามที่จะทำให้เด็กเขามีความรักความชอบมีทัศนคติที่ดีกับวิชา คณิตศาสตร์นี้ เมื่อเขารักเขาชอบเขาสนุกเขามีความสุขกับวิชานี้ ผมมั่นใจว่าผลลัพธ์ที่ดีจะตามมาอย่างแน่นอน ในภาพรวมแล้วเนี่ย Mathnasium เองเราคงไม่ได้เน้น เพียงแค่ผลลัพธ์หรือว่าเกรด หรือว่าคะแนนที่โรงเรียนเท่านั้น แต่เราเน้นในเรื่องของการที่จะให้เด็กเขาคิดได้ อธิบายได้ และสามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิตประจำวันข้างนอกได้อย่างมีความสุข ผมหวังว่า Mathnasium น่าจะเป็นคำตอบให้กับผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับ ที่อยากจะให้ลูกๆของเราได้เรียนคณิตศาสตร์อย่างมีความสุข